สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยหักมุกนะครับพี่น้อง คือมันโดนลมนะครับ พายุเข้า มันก็เฮ็ดให้ต้นกล้วยมันโค่นนะครับพี่น้อง ต้นกล้วยมันล้มนะ เพราะว่าเราไม่ได้ค้ำ อันนี้ก็ปลูกใหม่เนาะครับ ปลูกใหม่ ก็กำลังแตกหน่อ เนี่ยครับ กำลังขยายพันธุ์อยู่ ก็ขยายไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย ว่างเราก็จะขยาย นี่ก็ใช่ เนี่ย ถ้าต้นที่มันปลูกใหม่มันก็ขึ้นสวยขึ้นงามนะครับ ขึ้นสวยขึ้นงาม เดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวข้ามถนนกัน คือปลูกไว้หลายหม่องนะครับ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นล้มนะครับ แต่เสียดาย คือพอจะได้ผลผลิตมันก็ล้ม เพราะลมมันมาพัดนะครับ เนี่ยก็มีลูกอยู่นะครับ นี่นะครับ ลูกก็สวยๆ นะครับ นี่ก็เอนละ เอนแล้ว เดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำแล้วก่อนที่มันจะล้ม คือถ้ามันล้มมามันก็เสียดายนะครับพี่น้อง อีหลีเด้ เพราะเขาสิได้ผลผลิตเนี่ยครับ เนี่ยก็มีลูกอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันก็มีลูกอยู่นะ เนี่ยก็มีลูกอยู่ เดี๋ยวซูมเข้าซูมออกเด้อพี่น้อง ครับ อันนี้จะเป็นในกลุ่มของกล้วยหักมุกนะครับ นี่ครับ กล้วยหักมุก เนี่ยต้นน้อยๆ มันก็ล้มนะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยมันล้มอ่ะ เพราะว่าโคนเขาไม่แน่น ถ้าโคนเขาไม่แน่นเขาก็จะล้มเลย เนี่ย แล้วก็มีหน่อเล็กๆ ขึ้นมา หน่อเล็กก็กำลังออกแตกหน่อเล็กออกเยอะเลย เพราะคราวที่แล้วก็ขุดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ขุดไปหลายหน่อ 40-50 หน่อเหมือนกันครับ สำหรับกล้วยหักมุกนะ ก็ขุดไปเยอะ ส่วนทางนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวจะตัดทิ้งแล้วครับ แถวนี้จะตัดทิ้ง เพราะมันเป็นกล้วยที่ไม่สมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวจะตัดเขาออก แต่ตอนนี้ก็คือเอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวจะตัดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้เดี๋ยวเขาจะล้ม ถ้าเขาล้มมาแล้วมันเสียดาย เนี่ยครับ มองงี้มันก็จะดูสวยหน่อยแต่เห็นไหม เอ็นๆ อ่ะ เอ็นๆ ถ้าลมมาเนี่ยคือลงทันที เดี๋ยวจะไปเอาไม้มาค้ำไว้ เพราะว่าติดหนี้ลูกค้าอยู่ เดี๋ยวจะส่งกล้วยไปให้เขา เดี๋ยวจะส่งกล้วยไปให้ลูกค้านะครับ เพราะรับปากเขาไว้แล้ว เดี๋ยวจะไม่มีกล้วยส่ง แต่กำลังออกหัวปีก็เยอะเหมือนกัน ออกหัวปีก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูต้นที่มันล้มนะครับ น่าเสียดายมาก นี่คือแปลงข้างล่างนะครับ โอ้โห เลยครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังปลูกใหม่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกเสริมใหม่ครับ เนี่ย พวกนี้ปลูกเสริมใหม่ ปลูกเสริมขึ้นนะครับ เพราะว่าต้นเก่ามันล้มหมดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ไปดู เนี่ย ต้นเล็กต้นใหญ่ล้มหมดเลย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิดเราจะค้ำเราก็ค้ำไม่ไหวนะ เพราะมันเยอะไงครับ เยอะเราก็ค้ำไม่ไหว แต่ว่าแต่ผู้เขาเจ้าเฮ็ดอีหลีมันก็ได้อยู่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ว่าเฮ็ดเล่นๆ เนาะ เฮาก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ทัน เนี่ยพี่น้องเบิ่งดู มันล้มหมดนะครับเนี่ย ล้มหมดเลย คือโคนเขาจะไม่แน่น แล้วเขาก็จะล้มไปเลย เนี่ย ที่เป็นหน่วยมันก็บ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูหลายๆ ต้นนี้ โอ้ย ชีวิตเกษตรเนาะครับ คือฝนมันบ่ตก แต่ว่าลมมันมาแหมพี่น้อง มันก็เลยทำให้ บางทีเราก็รับมือไม่ทันเนาะ เนี่ยครับ จั่งซี้มันล้มหมด เห็นบ่ ฮอยมันล้มเนี่ยครับ ล้มหมดเนี่ยครับ นี่ก็อีกบ่โดนดอกครับเนี่ย ทางพี้ก็ล้มหมด คือปีนี้แบบอดได้เลยครับ ปีนี้อดเลย กับหน่อกล้วย ไม่ใช่หน่อกล้วย กับต้นกล้วยเนาะ อดเลยครับพี่น้อง อด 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 ปีนี้เบิ่งดู เนี่ยหน่อก็กำลังจะเกิด แต่ว่าก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะขุดขยายอยู่ เพราะว่าได้แบ่งปันไปให้กับ FC ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แบ่งปันให้ FC ก็เยอะเหมือนกัน ที่เอาไว้มันก็เอ็นจังซี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง มันเอ็นน่ะ ต้นมันเอ็นน่ะ ลมมาก็คือพร้อมที่สิพังได้เลยนะ เนี่ย เพราะว่าเคย ไอ้แบบนี้นะ อย่างนี้ก็เคยตัดออกนะครับ ตัดให้เหลือแต่ต้น พอดีพอลมมายิ่งโค่นใหญ่เลย ก็เลยปล่อยเขาไว้แบบนี้นะครับ ปล่อยเขาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไง กับภัยธรรมชาติเนาะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ย เป็นห่วงมากเลย เนี่ยครับพี่น้อง เสียดายบ่ พอได้ผลผลิตแล้วมันก็ล้มอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ คิดว่ามันจะไม่ล้ม เพราะมันยังยืนตรงอยู่เลย แต่พอสักพักตื่นเช้ามามันล้ม เนี่ยคือล้ม คือเป็นกล้วยหักมุกทั้งหมด แล้วลูกค้าก็สั่งไว้ด้วย นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะล้มแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเอาไม้มาค้ำละ นี่ก็ออกลูกเห็นไหมครับ ตกเครือละ เดี๋ยวจะไปพาไปดูใกล้ๆ เนี่ยครับ ล้มหมดเลยพี่น้องนี่ครับว่า เนี่ยถ้าไม่เอาไม้มาค้ำไว้เดี๋ยวก็พังหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม ต้นมันเอียง ต้นมันเอียงครับ เนี่ยครับ เอียงกันเทเล่เลยพี่น้อง อันนี้ก็จักสิรอดบ่รอด เดี๋ยวต้องมาตัดหัวปลีแล้วต้องไปหาไม้มาค้ำก่อน พอเสร็จจากเงาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้กิ่งเงาะอะไรมาค้ำ ไม้ที่ค้ำเงาะเอามาค้ำ เพื่อที่จะให้เขาพยุงอยู่ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นไม่รอด ผมไม่มีกล้วยส่งลูกค้าแน่เลย เพราะรับปากลูกค้าไว้ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่ล้มเนาะ เราคือตอนที่เราคุยเราไม่ได้มาดูไงครับ เราไม่ได้มาดู ปรากฏว่าลมมาแล้วช่วงเนี่ยอย่างวันนี้ก็ฟ้าปิดด้วย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนแต่ว่าไม่แรง แต่หน่อเล็กๆนี่ก็จะขึ้นแล้ว คือกล้วยนะครับ ข้อเสียของกล้วยคือปลูกได้ปีแรกอะปี2ปี3ไม่ขุดขยายเลย แต่ถ้าเกิดเขาปลูกเป็นสวนใหญ่ๆอะอย่างกล้วยหอมกล้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะปลูกปีเดียวก็ขุดทิ้งเลย เพราะฉะนั้นจะเจอปัญหาแบบเนี้ย พอมันล้มแล้วก็คือไม่ได้อะไรเลย ผลผลิตอะไรก็ไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็จะเสียเปล่า เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับสำหรับชาวสวนที่จะปลูกนะครับ ปลูกเสร็จ อย่างน้อยๆเอาไว้แค่ได้แค่2 ปี 2 ปีนี้ยังจะไม่เป็นไรนี่สวนเกษตรบ่าวนนท์เข้าปีที่4นะครับ เข้าปีที่4แล้วก็เลยจะเป็นสภาพแบบนี้เพราะว่า ถ้า เดี๋ยวให้ดู ถ้าต้นกล้วยที่เขามีการถ้าเราตัดต้นแม่เขาไปแล้วงั้นใช่ไหมครับ แล้วทีนี้โคนเขาก็จะหลวมละ โคนเขาจะหลวมพอโคนเขาหลวมเขาออกปีออกหัวปีมาออกเครือตกเครือมาอย่างเงี้ยน้ำหนักเขาก็จะไปอยู่ที่ต้นแล้วก็จะทำให้ต้นมันโค่นได้เร็วนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรากยึด เนี่ยอย่างเงี้ย โค่นไปทางโน้นเห็นไหม เพราะเขาไม่มีรากที่จะยึด แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาดินมาถมนะครับเอาดินมาถมนี่โอเคอยู่ได้ ไม่โค่น แต่ถ้าเราปล่อยธรรมชาติแบบนี้คือยังไงก็ต้องโค่นแน่นอนถึงจะเอาไม้มาค้ำก็เหอะครับ ก็ได้แค่ 50% ยังไงเขาก็ต้องโค่นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าชาวสวนคิดอยากจะทำก็ให้ทำปีต่อปีหรือไม่เกิน2 ปีอย่างมากนะครับ แล้วมันจะอยู่ได้แต่ถ้าเกินนั้นมันก็ จะเป็นเหมือนสวนเกษตรบ่าวนนท์นะ เขาแตกกอใหญ่แตกกอเยอะจริงแต่ก็เจอปัญหาแบบนี้แหละครับเนี่ยสุดท้ายแล้วผลผลิตก็ไม่ได้ นะสำหรับคลิปนี้ ของสวนเกษตรบ่าวนนท์ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับกล้วยหักมุกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรบ่าวนนท์จะมานำเสนอแล้วก็ ยินดีที่จะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆชาวเฟซนะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม